แล้ว แจกเงิน อู้เอ้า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  เฮ้ย <laughs> โอ้ ขึ้นกะลงกี่ต้มมาขึ้นกะลงคือเก่า <laughs> พี่น้อง บ่าวพ่วงพี่น้อง บ่าวพ่วงไปได้ได้ เมื่อ บัดดวงได้ทั้งหลังน่ะบัดดวงได้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อลิ้นบุญบั้งไฟเด้อ เมาแดดก่อนละ เดี๋ยวพี่น้อง บั้งไฟนี่บั้งไฟใหญ่เด้อ อันนี้ก็สิเป็นบั้งไฟใหญ่เติบเด้อพี่น้องเด้อ เด้อสดิมเสียเบิ่งเด้อ เฮ้ย พี่น้อง สาวสาวอยู่พี่เด้อสาวสาวน่ะ สาวสาวกำลังโซ่สเต็ปอยู่เด้อ <laughs> กำลังมวนเด้อพี่น้องตอนนี้เด้อ เฮ้ย มาไล่ท้องแห่น่ะโซ่สเต็ปมันก็ยักบา <laughs> นี่เด้อพี่น้อง กำลังมวนกำลังมวน มวนบั้งไฟใหญ่เด้อ กำลังมวนเด้อพี่น้องตอนนี้ สาวบุญตากำลังมวน <laughs> อ้าวโอ้โหหนาใจยังเปล่าดังกว่ากันเด้อ แม่นบอกว่าบางใหญ่น่ะจ้า นี่แม่นบอก อันนี้พี่น้อง ไฟทุ่งพี่น้อง คุณคุณคุณ ท่านละเมาว่าว่าคือคือหย่อนคอยเดี๋ยววะต้องใส่เบียร์ท่านละเปิดได้แต่ เบียร์ เราเปิดเด้อพี่น้อง บั้งไฟใหญ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวทางนี้ หนุ่มตัวดำเด้อพี่น้อง นี่ก็จะกำลังอันนี้อยู่ พี่น้องบั้งไฟใหญ่น่าสิประมาณสิบหกกิโลนะ ถามถามก็จะว่าจะว่าสิบหกกิโล เฮ้ย บั้งไฟแตกพี่น้อง แตก บางหนึ่ง แตกพี่น้องแตก ฮะ แตกพี่น้องแตก กำลังมวนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไปแล้ว บั้งไฟถามจักโลนี่นะ จักโลบั้งไฟบั้งไฟหมื่นบ่ บั้งไฟหมื่นเด้อพี่น้องจักจักโลบ่จัก อุ้ย บั้งไฟหมื่นเพิ่นว่า พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นสามบั้ง สามบั้งเรียง โอ้ สามบั้งพี่น้องคืนคืนคืน ไงกุ้ม ไงกุ้มพี่น้องแตกพี่น้องผู้ว่าบันหวยไม่โตดำดำเด้อ หนุ่มโตดำบันหวยพี่น้อง อันนี้สงสัยเมื่อยแล้วหรือว่าถ้าจะจูดจูดแล้ว
เมื่อยแล้วจูดแล้ว
จูดแล้วบ่ นี่เด้อพี่น้อง
อ๋อมันแตกแล้วนะ ย่านแต่มันถือโตคนเนาะพี่น้อง พานมันแตก <laughs> งามแล้วก็ บ่ เพิ่งมันแตกเนาะมังกี้นี่นะ จนตกใจบ่เนาะ อันนี้หมูก็ก็หัวป่าเนาะ <laughs>
น้องเรียนละฝน
อันนี้ก็เจ้าอ่ะมันเดือนสี่เนาะมันพันมีกี่ต้มคนมาทันโต๊ะก็เลยลิน
อืม อะไร เด้มีห้องอยู่นั่นน่ะ
เออ
โอ้
จักมันตกอยู่ไสก็บ่ฮู้
เออ
สงสัยสิตกแถวนี้ล่ะ เออเห็นแต่ควันแนมไปก็มีแต่ควัน
เออ
สงสัยสิเป็นควันคือบั้งไฟนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยากแลนน้ำบั้งไฟบางนี้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
อู้เนี่ยไฟยังลุกอยู่ทางนั้นน่ะ
เออเพิ่นว่าสาวบ้านใดคือบังไงแต่เนาะเพิ่นว่า
ไฟยังบ่ทันลุก
สาวบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟละ บั้งไฟน้อยก็มีดิบคือกันเพิ่นว่า
มีหอดเอโลเอเลียน
เออ
บั้งใดก็รีบฟ้าคือกันนั่นแหล้ว
บ่ได้มีแต่งอกป่ามี
เออ
อืม
เพิ่นว่าจังเอาเฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นว่าเนาะ จักมันเสียงบั้งไฟแล้วจักเสียงอีหยัง
เออ
เห็นบั้งใดก็มีแต่ลีฟ้า เออมีแต่บั้งงามๆนั่นล่ะเนาะ บั้งใดก็มีแต่บั้งงามๆพี่น้อง
นะบางมือ
พี่ว่าไหวเดี๋ยวพี่น้องจับนั่งไป
เป็นตาย่านเนาะ
อืม เป็นตาย้านอะไรพี่น้อง
บางบางมือแล้วเขาจะหวานเงินบ่
เด้เด้เด้เขาเจ้าสิขึ้น
บ่บางมือเขาจะหวานเงินบ่ดี
จังว่า วานอยู่บ่เด้เขาเจ้ากำลังสิขึ้นหานเลยพี่น้อง พายางมาพี่พายางแล้วก็ถอยออกมาเอาไปสูบเอาบัดนี้ ยางไปเบิ่งตอนเขาเจ้าขึ้นซื่อ
เปลี่ยนทีมงานใหม่พี่น้องเลย เออบั้งไฟสองหมื่นกำลังสิขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
บั้งไฟสองหมื่น
พยายามง่ายระมัดระวังกันเด้อ เพิ่นว่าให้ยับออกดีๆเพิ่นว่า
บั้งไฟสองหมื่นพี่น้อง
การบ่ยับออกแล้วก้นกี่ทางเด้อพี่น้องเอ้ย บั้งไฟใหญ่กำลังสิขึ้น
บั้งไฟสอง
เพิ่นบอกว่าบั้งน้อยบั้งใหญ่กูบ่สนเพิ่นว่า กูสนแต่ควันมันขึ้นพอ
พี่น้อง
เออ
กำลังสิขึ้น
แต่ว่าจังไดก็ตามพี่น้องบั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่น
บั้งไฟสองหมื่น
เลี้ยฟ้าคือกัน
บั้งไฟสองหมื่น
แม่นบ่
เฮ้ย เร็ว
เออ
อย่าได้หลายอย่าดึกได้
บั้งไฟหมื่นละแสนเนาะพี่น้องเอ้ย บั้งไฟใหญ่กำลังสิขึ้นเด้อพี่น้อง
บ่าวพ่วงพี่น้อง
ผมมีกองยีต้มมีแต่บักวีด
บ่าวพ่วงไปได้ได้ เมื่อย
เห็นแล้วบ่บั้งไฟลอยขึ้น
บางแน่ได้ท้องมีเป็นน่ะนะ โอ
เออเลี้ยฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย
้ย ท้องเป่าพี่น้อง
บุญบั้งไฟบ้านเฮาในวันสุดยอด
บ่าวพ่วงเลยท้องเป่า เสียบังห้ำคือบ่เห็นมันว่ะ บ่าวพ่วงท้องเป่าพี่น้องเอ้ยระวังเด้อในคอเด้อ บ่ฮู้เมื่อเด้อในคอเฮียน่ะ
เออ
ไปสองหมื่นพี่น้อง เจ้ากำลังทำพิธีอยู่พุ่น
บั้งไฟจับจูดกันมาเนาะ รุ่นนี้บ่มีสัก ใส่มือดีดจวดบาทเดียว เออ
<laughs> ตักน้ำมาถอกพี่น้อง
อยู่ตรงไห้ตรงหน้ามีแต่บั้งไฟ จูดขึ้นไปโลดพี่น้อง จูดแต่มันรีบฝ่ายฝนตกลงมาเปียกเบิดบ้านนี่ เฮ้ยเฮ้ยจูดขึ้น
พี่น้อง คนผากอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จูดขึ้น จูดให้มันกะคัก
ผู้คนผากแล้วอยู่ผู้
อย่าทั้งสู้ทั้งแซ่ ข่อยก็ว่าข่อยเว่าอยู่ในท้องข่อยนี่ล่ะแต่ว่าเว่าผู้เดียวกันได้ยินหลายคนอยู่
วานเงินแล้วพี่น้อง <laughs> วานเงินแล้ว
เอ้ ยมาไฟสองหมื่นสองหมื่นจากเลยพี่น้องเอ้ย
แจกเงิน
ทำซอกทำลาบนะเพื่อนเนี่ย
อู้ เอ้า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 
อย่าญาติกันเด้ออย่าญาติกันเด้อ
เอ้าพี่น้อง เอ้า หยาดเงินแล้วพี่น้อง
ญาติกันย่ำใดละหยุมกันเง่านะ
เอ้าเอ้าเอ้า
อย่าหยุมกันหลาย
เรียบร้อย
เดี๋ยวมันสิยอมกันซื่อๆ
เบิดแล้ว
ว่าผู้เดียวกันได้ยินผู้เดียวแล้ว ได้ยินหลายคนอยู่กันวะ เอาบ่ได้สน เออขนาดผู้เว้านี่ก็ยังผู้รู้สึกคือกันนะบ่ล่ะ จักเสียงผู้ใด
โอ้
กูเหลือใจแล้วมักไฟนี่เด้
พี่น้อง
อคือมาขึ้นคักขึ้นแน่เถอะเนาะ เอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้ แล้ว
รถบ่มีน้ำมันมันก็ยังไปบ่ได้กันบ่ไฟบ่จวดเนาะเพิ่นว่า
ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เสียงเสียเพิ่นอยู่ไสเสียงเสียเพิ่นอยู่ไส
โอ้
เออเสียงเสียมานั่งอยู่โฮมนี่บังไฟขึ้นฟ้าละ ฮอดก็ฮอดว่าบังไฟจวดอ่ะ
บั้งไฟขึ้นพี่น้อง เย่ ขึ้นกับล่องขี้ต้มคือเก่า <laughs> อ้า โอ้ ขึ้นกับล่องขี้ต้มบ่ขึ้นกับล่องคือเก่า
เวลาจูดบังไฟแล้วฝนสิตก
<laughs>
หาเดือนหาเดือนหกเวลาฝนสิตกลงมา
นี่พี่น้องเจ้าของบั้งไฟเพิ่น ขึ้นกับล่องขี้ต้มคือเก่าบ่ขึ้นกับล่องคือเก่า
คอยว่าเปิดตาเป็นกองมันก็ยังมีลมมีน้ำคือกันนะเนาะเพิ่นว่าล่ะ โอ้ย
ว่าท่านจะบั้งไฟสามขาพี่น้อง <laughs> บั้งไฟสามขาว่าซั่นนะ พี่น้องบรรยากาศยามแลงๆเลยเด้อตอนนี้เด้อ อันนี้ก็สิเป็นยามแลงๆแล้วบั้งไฟก็ยังจูดอยู่เด้อท่านละเมิด อ้าหยุด ว่าจะเจือนมาบั้งไฟขึ้นพอดีป่ะพี่น้องพี่น้องเช้าวันนี้เด้อเด้อเอ้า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  <laughs> มันเว้นนี่นะมันเว้นนี่นะ
หวานเจี๊ยบ
โอ้พี่น้องอุ้ย ส่งสีหวานเนาะพี่น้องหวานเจี๊ยบเพิ่นน่ะ
สบายดีนะพี่น้อง
เป็นไงเมาได้ยังเนี่ยเมาแดดบ่
เมาแดดถ้าละกินเบียร์ว่าจอกเดียวนะ
เมาแดดพี่น้องสาวจืดมาเบิ่งเบิ่งทางหลังน่ะไปได้ทางหลังน่ะ เอ้าทีมงาน ทีมงานหวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย
จักหวานไว้หวานหัวใจ หวานเจี๊ยบไว้ก่อน
หวานอีหลีบ่พี่น้อง ซี่มึงซะก่อนได้อซั่นเด้อ
หกโมงแรงว่าอยู่บ้านน้องไผ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆเด้อ ฮะ บ่กินแล้วอ้าย ไปแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเขาจะสิขึ้นเฮ้ย สอง อ้าว โอ้เบี้ยวไหวแท้กล้องจับจนมาท่านพี่น้องสิพาเบิ่งสาวจืดเด้อ สิพาเบิ่งสาวจืดเด้อพี่น้องไปไปลงไปวัดสวัสดิ์พุ่นเออ สวัสดิ์เอ้าเออเออ ไปต้อย เออเออ สาวจืดเห็นแล้ว เสียขึ้นแล้วบ่ สาววันนี้พี่น้อง นางกลุ่มแล้วท่านนี่ ไปเออ ก็คิวพี่น้องเออ เออ อ้าวเจ้าคิวพี่น้อง เออ เออ เมาแดด พี่น้อง พี่นางกับน้องกับเจ้านิกเนาะลูกๆ พี่น้องบังไฟเมินบังไฟเมิน บังไฟเมินก็จะหาเด็กหน่อยออกแล้ว เตรียมเด้อ เตรียมได้อพี่น้อง จะเขียนอยู่บ่ เตรียมแล้ว โอ้ย คนกลุ่มพี่น้อง อันนี้กับบ่าวสมบัตินะพี่น้อง
เนี่ยมาแต่เฮิงแล้ว
โอ้ ฮะน้องไอ้ลำเออ อีเมบ่จือ
โอ้ยจื้อนะคะ
เสียสีสีแงบไอ้นวดจักโลเนี่ยนะหรือว่าของไพ่เพี้ยนน่ะไพ่หมื่นว่ะของไพ่หมื่นป้าตุมีฮักกะเห็นน่ะ เสียสีสีแงบพี่น้องไพ่หมื่นพี่น้อง อันนี้นะหมู่เขาเรียนรุ่นเดียวกัน โอ้เขาเขาเรียนแต่ตอนนี้เขาเอาลูกเอาเมียมาเลยพี่น้องเอ้ยนั่งแต่สตรีมเด้อ สตรีมว่ามีคนเอาเลยพี่น้อง
หลังจากที่พาเบิ่งบั้งไฟเนาะพี่น้องบั้งไฟก็บ่ทันละเมิดสะดีมก็สิเมื่อแล้วตอนแลงก็สิมีหมอลำเนาะพี่น้องมีวงดนตรีแล้วก็มีในงานเขาเจ้าก็ขายข้าวหลามปิ้งกงปิ้งไก่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่สะดีมมาเก็บภาพบรรยากาศนะพี่น้องแดดคักแดดแน่เนาะตั้งแต่เบิ่งเขาเจ้าฟ้อนจนไปเบิ่งจูดบั้งไฟเนาะตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะสะดีมก็สิเมื่อแล้วเนาะพาเบิ่งของขายเนาะปิ้งไก่บ้านเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะมาเห็นสาวขายปลาหมึกเนาะพี่น้องวันตะแพงเนาะทุกคนเนาะนี่บรรยากาศก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะพี่น้องเนาะสะดีมก็เลยว่าสิไปหาซื้อน้ำเย็นๆกินเนาะพี่น้องเนาะในบุญนะพี่น้องของที่ขายดีที่สุดสะดีมว่าน้ำเนาะเป็นพวกน้ำเย็นอันนี้แหละเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนแรงเลยพี่น้องแดดคักแดดแน่เนาะแดดกะทนนะพี่น้องเนาะผู้ก็จะทาปาโตแห้งสิแบบแล้วงานคือสิแบบคือสิแหมคือสิไหมอะลีขากลับแม่เลี้ยงก็ซื้อปิ้งปลาหมึกเนาะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อรอชม อี พี ต่อไปเนาะมื้อนี้ก็พาเบิ่งจุดบั้งไฟเนาะอยู่บ้านสะดีมเองเนาะอยู่สะหวันนะเขตสปปลาวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสบายดีบ๊ายบาย